สวัสดีท่านสวัสดีกับพี่เจ้าทงไสยพิาเพชรเมืองลาอ่เนาะเป็นที่ปรึกษาของธุรกิจโดยท่านคอมโบซัโกูไดมอนด์และเป็นผู้ในการเนาะรขับเคลื่อนระบบเหุยนซ้อนธุรกิจซามอิตหนงพี่อะคาเดมี่ลาวทุกท่านตอนนี้กรับกำลังเตรียมตัวเนาะไปจ P isa, P id, ouais. are, 2, ัดเอสองแล้วก็ซ้อนงานเอสหนึ่งโดยท่านเลยถ้ามีจัดเอสองแล้วก็ซ้อนงานเอสหนึ่งตามระบบขับเคลื่อนของซามเอสหนึ่งพี่อะคาเดมี่เนาะ เป็นระบบเป็นระเบียบเป็นรับเป็นตอนเขาเอาจริงเลยถัดเอาจริงรุยกันยังนักเลยเป็นระบบเป็นระเบียบเข้าเฮตแบบสไตล์บาทเท่า,าสไตล์เล่าเล่าเนะ <พอ S 2> เาะพอป่าไม้ของการเฮ็ดธุรกิจเครือข่ายคือสองอย่างที่ข้าพเจ้าต่างป่าไม้ตัอหนึ่งต้องเกิดหยอดค้นเกิดผาหลักให้กับองค์กรผาหลักให้กับบริษัทเพื่อเขาสมัครที่จะดึงดูดค้นหรือว่าไปดึงดูดค้นจากบอลอื่นเขามาเนาะเขาจะเห็นผาหลักความยิงไงสินะ ความเป็นไปได้แล้ววัฒนธรรมองค์กรไปได้อันนี้คือเป้าหมายหักลักๆเลยที่ขราพเจ้าต้องการขอแรกคือยอดคดยอดระบบยอดการขับเคลื่อนภาพหลักตรงดีเนะาะเพราะว่าคนทาองสายเขาจะเน้นว้นานภาษซดโดยรักของคนรักของจิตวิทยาก็ดีและที่สองนให้เกิดหยอดขายเพระาะว่าเกิดหยอดขายก็ไม่า่าองค์กรเขาอยู่ได้ทีมงานอยู่ได้บริษัทอยู่ได้ทุกอย่างอยู่ได้เนาะไปน้ำกันเคียงคง่กันไปเนาะเจ้าก็ได้ขาก็ได้ เจ้ากาแฟคนกาแฟ,าฟทุกคนตงังแฟและงานมนกับไปได้อรังการอกัน,กนอันนี้คือสองลักเนาะยอดคดแล้วกะ็ยอดขายสองอย่างนี้สนั้นตอนนี้ก็คือเท่ากับมาว่างแผนบางงานว่างต้นลงหลอกรงรอยแล้วก็เอาอรประสบการณ์จริงครับพู้เจ้านี่สิบสี่ปีต่างๆเนาะบัวกับความโหดต่างๆที่ทั้งประธานของพลัดโกเพื่อน จะเอามาให้มาซุปขเขอกันเพื่อจะไปส่งมอบโอกาสทางอาชีพโอกาสทางสุขภาพโอกาสทุกด้านนะครับผู้คนเนาะเดี๋ยวเบึงมือนี้บรรยากาศเขาจะเดินท่ามันจะได้กันตามส่งกันเลยทุก,กท่านทุกท่านมือนี้ฮะไปส่งของทุกท่านเอ้ยเนาะทีมงานทีมงานเผิดวังเหลาเด้อของบริษัทสินค้ขาของโกเดมอนทุกท่านเนาะเอาขับเคลื่อนเอสหนึ่งเอสสองทุกท่านเนาะ เอสหนึ่งมันเข้าไปซอยทีมงานระบายสินค้าซ้อนเขาขายอันนี้เอสองมันเข้าเอาไปเปิดโอกาสทางธุรกิจให้กับผูนาะโซลายเนี่ยเอสองได้พ้นเกินขาดหลายเปอร์เซ็นต์ถูกตันอันนี้มันสินค้าหล่นลดเลย <laughs> สื้อยออนไรยบ่มีบอชินงังลยไหมรอบนี้มันมืออื่นามิพมีงานเอสองมืออื่นเนาะอยู่ที่แขวงซกองกับคณะผูน้นำ ของในกลุ่มทีมของเพชรบุงลาวเด้อท่านเด้อเพราะว่าตอนนี้เขาเบิ่งหู่แบบของสามอีสหนึ่งพี่ในหู่แบบของทีมเพชรบุงลาวก่อนทุกท่านเนาะที่ขับยาวจะขับเขื่อนเป็นโมเดลลักเลยหลังจากนั้นเัาก็สิขยายทีมงานต่างๆอีกทั่วประเทศเนาะบ่แม่นแต่ว่าเพชรบุงลาวเด้อท่านน่ะซิมีซื้อทีมของท่านเองขึ้นมาเนาะขนาดภายใต้เพชรบุงลาวก็ยังบ่มีแต่เพชรบุงลาวแล้วก็ยังมีเพชรโศกไส้เพชรมีโศกเพชรเจ้าสัวเนาะ อ่าแล้วก็เพชรจุงใจสุขุณธรรมมีลายทุกท่านมีลายบอ่อนเนาะเขาสางให้ทุกคนดูแลทีมทคนจะค้องนี่เขาที่มีส่วนห่วมได้ไมีความทหัศจรอบแล้วก็งานมากกันก็ออกมาดีพอทุกคนตงังอยากมีบทบ,บาทหน้าที่อยากเป็นใหญ่ของตัวเองกันซะอันนี้คือภาพเนาะส่งของมันนี้เตรียมตัวแต่งตัวซิวๆเหาจะได้ไหมนีม่ว้าวเสีกองแข้งเสีกองแข้งไปจะมงือหอดหอดนันประมาณสองสามหมื่นนี่ไปหอดซีเดอนเนาะ ทีมหมูน้ำเยี่ยมงานซ้ำ F1P ที่ปากเซ่ต่อไปเนาะแมนโอเคโอเคระบบขับเคขื่อนซ้ำ F1P จัดไปจัดไปทุกท่มีเล่าวะแมนแมนเพจกําลังเปิดมาหนิกําลังเปิดเพจดมาหนิโอเคเขาสางเป็นตัวอย่างให้เอาเฮ็ดมันใหญ่เดี๋ยวมันก็ขยายตัวหลูกดอกบางอย่างเออเขาซ้ำไปแมนภาบลักมันได้แล้วก็ทุกอย่างมันดีโอเคแล้วถ่านเนาะนี่คือบรรยากาศร่วมมาที่ตะบึงกันแล้วกัน